สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงโปรแกรมการถ่ายทอดสดศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ในนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าทางสมาคมฟุตบอลได้หมดสัญญากับทางทรูวิชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์รายใหม่ครับเป็นทาง Zense Entertainment นะครับ ก็ได้มีการแจ้งช่องใหม่ที่มีการถ่ายทอดสดเป็นฟรีทีวีนะครับผม ก็มี สี่ ช่องก็จะเป็น เอ็น บี ที ครับ ช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง เป็นช่อง ห้า ช่องที่ สาม เป็น เอ็ม คอท Modern Nine ครับ แล้วก็ช่องที่ สี่ เป็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผม แต่ละช่องก็มีรับหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับผม ทาง เอ็น บี ที ก็จะถ่ายสัปดาห์ละ สาม คู่ครับ ช่อง ห้า กับช่อง เอ็ม คอท Modern Nine หรือช่อง เก้า เดิมนะครับผมก็จะรับหน้าที่ถ่าย สอง คู่ ส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี ก็จะถ่ายสัปดาห์ละ หนึ่ง คู่เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาว่าถึงเรื่องการถ่ายทอดสดในสัปดาห์นี้กันนะครับ มาเริ่มคู่แรกกันเลยครับ วันศุกร์นะครับผม ศุกร์ที่ สามสิบ ตุลานะครับ สองห้าหกสาม ก็จะเป็นทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านเจอโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับ เป็นช่อง เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดครับ เวลา หกโมงครึ่งนะครับผม หกโมงครึ่งเย็นนะประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาวันเสาร์เลยครับ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสาม ครับ คู่แรกก็เป็นสิงห์เชียงรายครับ เจอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผม ก็เป็นช่อง เอ็ม คอท ถ่ายทอดสดนะครับผม หรือว่าช่อง เก้า เดิมนะครับ เวลา ห้าโมงเย็น แล้วก็ต่อ หกโมงเย็นครับ หกโมงเย็นมี สอง คู่นะครับ คู่แรกก็เป็นระยอง เอฟ ซี ครับ เจอกับตราด เอฟ ซี เป็นช่อง ห้า ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็ หกโมงเย็นอีกคู่หนึ่งก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ แหมนี้บิ๊กแมตช์เลยนะครับผม เป็นทางช่อง เจ็ด ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็อีกคู่สุดท้ายของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ครับ ก็เป็นทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นช่อง เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดครับ เวลา หกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนครับ สองห้าหกสาม คู่แรกก็จัดมา ห้าโมงเย็นเลยนะครับ เตะเร็วมากเลย เป็นทางนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านเจอ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ช่อง เอ็ม คอท Modern Nine ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็ หกโมงเย็นครับ สุพรรณซิตี้ เปิดบ้านเจอสุโขทัย เอฟ ซี ครับเป็นช่อง ห้า ถ่ายทอดสดครับผม แล้วก็คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนครับ เวลา หกโมงครึ่ง ก็เป็นทางชลบุรี เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านเจอกับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เป็นช่อง เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดนะครับผม ตามกราฟิกนี่ก็ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นรูปภาพของทางไทยลีกใน Facebook ของไทยลีกนะครับ แหม อันนี้ก็เป็น รูปมาสคอตการ์ตูนเลยทีเดียวนะ ถือว่าเท่มาก แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ก็ขอให้ดูฟุตบอลกันอย่างสนุกในสัปดาห์นี้นะครับผม แล้วก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ